พี่น้อง วันนี้บ่าวต้อม เข้าป่าหาอยู่หากิน ตึกกระดุ้งคือเก่าพี่น้อง เม บาดแรกแหกหมาน ถ่ายพี่น้องดูดู
ตัวใหญ่อยู่เนาะ
สองโต
ตัวใหญ่อยู่เลยจ้ะพี่น้อง
ตัวใหญ่อยู่ได้
อันนี้
เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดไลค์กดแชร์ในช่องบ่าวต้อม ออนิวชาแนลด้วยนะครับ ไปเราไปรับชมกันต่อพี่น้องเดี๋ยวเราไปรอดูกันต่อเลยนะจ๊ะ แหกหมานก่อน
มาเบิ่งกันอีก
ลุ้นกันอีกที
อันนี้
พี่น้องได้อีกแล้ว
ได้เลยพี่น้อง
ย่างลงมามันเป็นกระพักย่างลงมาเลย
เฮ็ดหยังน้องน้อยมานี่
เก็บผักกระจองเอาไว้กินกับเจียวป่า กำลังเก็บผักอยู่นี่เนาะ ผักอะไรหลายพี่น้องเลย เก็บผักเก็บหญ้า ไปกินกับเจียว
มาหาปูหาปลาเก็บผักเก็บหญ้าไปพ่อมันน้องน้อยเนาะ
พอกินกับเจียวกับจุนี่นะ ลวกกินกับกระปุ้นซาวแซ่บแซ่บเลยนี่โดะมันกันเลย
หลายเนาะน้องน้อย
หลายจ้ะ
ถามว่าโลกแมนมาทำอะไรวันนี้
แม่นให้ยังแม่น
เดี๋ยวให้คันกระดุ้งก่อน สวัสดีครับเดี๋ยวให้วันคันกระดุ้งของเขาก่อน
เอาน้อย
แม่น
เขาก็มาเบิ่งบ่าวต้อมกันต่อจ้ะพี่น้องเบิ่ง
มาเบิ่งมาเบิ่งพี่น้องแล้วมาเบิ่ง
ได้บ่บ่าวต้อม
นี่หนาถ่ายพี่น้องดูเลย
อุ้ยอุ้ยกับ
เอาแบบนี้เลยพี่น้อง
ป้าปันปลาเลี้ยงเนาะ
ฮ่าฮ่าฮ่าหมานคือเก่า <laughs> ปลาธรรมชาติจ้า
อันนี้โมเมนต์ปลาเลี้ยงเด้อพี่น้องเด้อนี่ อย่าว่าว่าบ่าวต้อมกับสาวลงเลี้ยงนะเนี่ยบ่ได้เลี้ยงเลยจ้ะ ปลาธรรมชาติจ้าหาอยู่หากินเพิ่นก็บ่ได้ห้ามได้ล่ะ
เลือกเอาแต่ตัวขนาดนี้พี่น้อง
อันเด
ตัวพอกิน
อันนี้ปล่อยเนาะบ่าวต้อมบ่าวต้อมโซพี่น้องเนาะนี่ มาเมื่อแรกเฮาบ่ฮู้เนาะ
เอา นี่แบบนี้
นั่นน่ะ เห็นปะ
ปล่อยออก
ปล่อยจ้ะพี่น้อง
เขาไม่เอาพี่น้อง
เอาไปกินมื้อหน้าเนาะ
มากินมื้อใหม่ เอาไป
เอายก ถือบ่บ่ต้อมได้ปะ
ถูกแต่ตัวน้อย
ตัวน้อยพี่น้องบ่เอาจ้ะแบบนี้ปล่อยอย่างเดียว
ปล่อยจ้า
ถึงบ่บ่ต้อม
น่าจะถูกอยู่พี่น้องถูกอยู
โอ้ถึกถึกนี่ถึกถึกถึกโอ้ถึกถึกถึกปาด
่
นุ้ยสองนุ้ยตัวใหญ่บักสองเออใหญ่สองใหญ่สอง
ถูกอยู่ตรงนี้
มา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  อะดิ
นี่พี่น้อง
นั่นดินั่นดิ
เป็นจังได
ไอ้ตัวใหญ่เยอะเลยพี่น้องเว้ย
อ้าย ปักมือเป่าต้อม
เอา ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่าเดี๋ยวไปเบิ่งลูกก่อนได้ป่ะเนี่ย
อืมเห็นไหม
เวลาแล้ว
หนึ่งสองเอายก มาลุ้นกันพี่น้องมาลุ้นกัน
หมานบ่บ่ต้อม
จุย นี่เด
เดี๋ยวเดี๋ยวใส่ใส่ใส่เบิ่งก่อน
้
โอ้ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่พี่น้องได้อยู่ได้อยู่นี่เดี๋ยว
นี่เด้
จักโตได้
สาม
สามโตเนาะ ยี่บ้าบ่ต้อม
เอาอยู่ว่าสลุง เอาเนาะเอา
นี่เด้นี่เด้ตัวใหญ่นี่เด้เอาทำไม
แม่ กระดุ้งกูได้เลยได้ดิ
นี่นะตัวนี้ตัวห้ากระป่อยแล้วบ่ต้อมนะ
เดี๋ยว
พอแล้ว
กระดุ้งมันก็เป็นตะเกียงจังสิวะ
ถือปะ ถือปะบ่ต้อมได้ปะ
เดี๋ยวเดี๋ยวลูกมัน
ตัวน้อยเนาะตัวน้อยบ่เอาตัวน้อยบ่เอา ต้อม ต่อเลยพี่น้องต่อเลย
แม่มึงเบิ่งกระดุ้งสำออยกูยังได้ป่า
มานปะ <laughs> ตัวน้อยตัวน้อย เบิ่งส้มขี้เหล่าพี่น้อง เบิ่งนะเบิ่งโน่นนะ
มีแต่กระดุ้งเอามืด มันคือนี่นะ
คุณอะปลากระโดดออกเลยคุณอะ
ยก
มันตื้นเลย
มีบ่บ่ต้อม ถึกบ่ถึกบ่
ตัวน้อย
โอ้ตัวน้อยตัวน้อย บ่ต้อมอย่าตีงบอกอย่าตีงน้ำนะ
แม่นมึงเบิ่งขนาดกระดุ้งกูปลาจนโดดออก
เอามาแล้วมาแล้วมาแล้วน่าถูกอยู่พี่น้องถูกอยู่พี่น้องถูกอยู
ถึงแน่บ่ต้อม โอ้ถึกอยู่ถึกอยู่ถึกอยู่ถึกอ่ยู่ถึกอยู่ถึกอยู่จ้ะถึกอยู่
ได้อีกแล้วพี่น้อง
ปลาทุบท่วมหัวบน
มึงกระดุ้งพวกกับบุเป็นตา
บ่ผิดหวังจ้าพี่น้อง มันมันคือเก่า
แดดมันอยากส่องเนาะ
ซูมเข้ามา
ของลอยได้ปลาน้อย
เออใส่ของร้อยนะเอ้ย ดีแล้ว
ต่อพี่น้องมาเบิ่งมาต้อมต่อพี่น้องเอ้ยบัดนี้ หมานอย่าบอกกระด้งนี่
มา มา
ถึกอยู่บ่ต้อม
มา
ได้เดี๋ยวตัวมึงใหญ่แม่พุ่นอ่ะ
มา มาหมานหมานมา
ใส่ โอ้ถึกถึกปลา
มา
มายำใดก็บ่ผิดหวังเลยพี่น้องพุ่นน่ะ
มา
มายำใดได้ยำหั่นโอ้ยหมานเนาะบ่ต้อมนี่ก็ได้
หมานคือเก่าพี่น้อง
ได้โตสองโตอ่ะ
โอ้กระดุ้งกูก็ได้สมทรงขนาดกูปวดหัวนะกระดุ้งนี่
บ่เห็นเอาท้องตัวต้อมเอ้ย
เราไม่ให้ใหม่เดี๋ยว
ตัวน้อยเพิ่นบ่
น้อยไม่เอาปล่อย
พุ่นน่ะ
ปล่อยออกพี่น้อง
หมานอยู่บ่ลูก
มาโอ้ยโอ้
นั่นนั่นปลายินตัวใหญ่เอ้าน้องน้อยก็หมานคือกัน
ยอันนี้ อันนี้หมาน
หมานหมานพี่น้องหมานเลยน้องน้อยก็หมานคือกันน้องน้อยก็ได้
หางมหอยดีกว่าเฮา
เอ๊ะปลาสิไป
ขอเบาต้อมต่อ
มีแต่ลูกมัน
รุ่นเขาเบาต้อมต่อพี่น้องบัดนี้หมานอยู่บ่บ่ต้อมแค่เงียบกริบเถอะล่ะ
เงียบเงียบบัดนี้เงียบบัดนี้เงียบพี่น้อง ตัวน้อย
ควรให้ยังวะ มีแห่ลงเลเนาะเอา
เอายกยก
เรียบร้อยก็แล้ว
ได้ตัวเราใหม่ได้อยู่บ่
ได้เลยอีแม่เฮ็ดใหม่ของเจ้าเฮ็ดมันบ่ได้
มาบ่ต้อมต่อ ยกต่อยกต่อ ถึงแน่
บ่มีแบบนี้หั่น
บ่ถึงนะบ่ต้อมเนาะ
หมานนี่บ่งาน บ่หมาน
พออยู่พอกินคือเก่า มาหายำใดก็ได้
พอได้ทอดพอได้ทอด
พอได้ทอดพอได้ต้มแล้วน้องนุ้ยเนาะ
จ้า
มาแน่
โอ้ยตัวน้อย
บ่มาน
ขากระดุกจะข่อยนะมันหัก
ถึกบ่น้องนุ้ย
บ่ถึกเลย
บ่ถึกเลยเนาะ
โอ้ เพชรขากระดุก
อ่ะน้องนุ้ยยกยก มานี่บ่ลูก
อือโบเลยเพชรขากระดุกมาใหม่นี่
บ่มาแล้วเนาะบ่คือขากระด้งเก่า
เร็วเร็วเร็ว
เที่ยวทางบริเมื่อไปได้เมื่อย้อนโค้งแห่น้ำลึกนี่แหละ
บ่มีมันบ่ตีงค่ะ
บ่ถึกบ่บ่ต้อม
ไม่ถึง
ยก
ผู้ติดตามเพิ่มได้ไหม
เพิ่มอีกคนนึงมาเนี่ยเมื่อวานขึ้นหก
คิดอยู่สองตู้สามตู้บุตู้เพื่อชมพมือนี่
ถึกแน่ บ่ถึกเนาะบ่ต้อม
เลิกตัวนึง
พอดีถึกอยู่นะค่ะดิโอ้ว่าแต่บ่ถึก
เอาไปจะลองกระดุมไปตุกฝั่งคุณหน่อยเอา
ตัวนึง
เปลี่ยนกันเฮา ไปทีมไปโค้งแห่
เออไปกระดุม
เบิ่งสองคน สองคนพี่น้อง <laughs> เบิ่งผัวกับเมียพอดีนะ
ให้ข่อยพวกแห่บ่ ให้ข่อยพายแห่คือ
รถไฟที่ได้หลายกว่าไฟ
บ่
มารถว่ะมาเลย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 
เอาแข่งแข่งเอาแข่งแข่ง สองคนพ่อโลกนี่แข่งกันเอา
พอเท่ากับลูกเคยแข่งยกยอวันนี้ บังดู
ไปมุงย่างคุณ
ว่าไผ่จะหลาย
ย่างคุณอ่ะอ้อมผม ต่อให้ก่อน
มานบ่บังเนาะ มานบ่บ่ต้อง
เงียบเงียบ
ยกบ่ต้อมยก
เอายก
ยกขึ้นเอายกแข่งกันลูกพ่อเฒ่ากับลูกเขยหันยก ไปสิมานเอา เอาไปสิมาน
แปว
พ่อ
มานบ่บ่ต้อม
บ่มาหันทักสอง
บ่มานหมดสองพี่น้องบังเนาะนะ
หมานมาสองมันนี่
ของมันพยกบ่เนี่ย
ถึงได้บ่ต้อม
ของเรา
บ่
ทึกทึก
เงียบกิ๊บ มานยี่บ่ ยกกับพี่ให้น้องบังเนาะเนี่ย
ต้องปะไปก่อนอันนี้วางแป๊บเดียวนึง
เออปะไว้นานๆเออเขาบอกให้
ไผของเจ้านี่
ยกมึงรู้ มานี่บ่เฮ้ยมันก็ติดตึกตึกตึกแล้ว
ถือบ่บ่ต้อม
บ่บ่เงียบ
เงียบวะ ไปไหนหมดวะ
เอายก
ป่าติด
ถือบ่บ่ต้อง
บ่ติดดูดิ
ถูกดิ
โอ้ยตัวบักใหญ่เฮ้ย
ติดดิ
ปานว่าตัวบ่ติด
ติดดิ
โอ้ย
ติดอยู่ติดติด
เฮ้ย
ติดติด
ติดโอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่
ผู้นานผู้นานโอ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่พี่น้องอ้ายตัวใหญ่เว้ย
ไปเลยนะ
เอาเอาขึ้นเอาขึ้นเอาขึ้นบ่ต้อง
โอ้ดิ
เอ้ยใหญ่อย่าได้ล่ะเอาเด้ เอาเด้
ได้อยู่
นั่น
นี่
จ้าได้ตัวหนึงได้ตัวหนึง
เด้นั่นเด้ เอาเบิ่งดูบ่ต้อม
นี่
ฮะดิ
อันเด
ตัวนี้
ใหญ่ๆเลยนะพี่น้อง
้ ใหญ่จ้า
ฝนตกขนาดเลย
ฝนมันตกแห้งจ้ะพี่น้องเดี๋ยวมันสิถ่ายให้บ่ทัน
ว้าว สิได้อยังบ่
เอาเอาเอามามามายกยกยกมาต้มยกเร็วๆฝนมันตกแห้งขนาดพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ
เอาเร็วๆพี่น้องเร็ว
โอ
ได้
มาแน่
้เด็
แล้ว
มาแน่โอ้โห
ได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่พี่น้องได้อยู่ปัดสุดท้ายก็ได้จ้ะ ได้อยู่พี่น้องได้อยู่โอ้ยฝนตกแห้งแล้วบ่ต้อมล้มผมบ่ได้มาพี่น้องเอ้ยขออภัยนำเด้อจ้ะ
เอาเด็กเอาบ้านไหมไอ้ยิบมา
ขออภัยนำเด้อจ้ะ
นี่ อันน้องน้องน้องนุ้ยเอามาใส่ลูกเอามาใส่
ยิบมา
ฝนตกแห้งขนาดเลยเนี่ยพี่น้อง
ฝนตกแห้ง
โอ้ย ลมเสาลุงผมบ่ได้เอามานำเนาะพี่น้องเอ้ย
เข้าเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดไลค์กดแชร์ในช่องบ่าวต้อม ออนิวชาแนลด้วยนะครับ วันนี้ก็ลาไปก่อนครับฝนตกครับพี่น้องวันนี้สวัสดีครับ
ไป
จ้าสวัสดีจ้าพี่น้อง
ผิดพลาดประการใดขออภัยนะครับสวัสดีครับผม
ไปไป ฝนตกเอาไปฝนตก
ถ้าชมคลิปหน้านะจ๊ะพี่น้องนะ ที่ใดอันนี้สะดุ้งน้อยบ่น้องน้อย
เออสะดุ้งน้อยข่อยได้จำนี้เลย
<laughs>
มันไอ้สะดุ้งสมทรงมื้อนี้มันมาตรฐานปานใดเอาใหม่อ่าเอาใหม่
มาเด้เนาะ ก็ได้นะ พอได้ทอดอย่างน้องน้องน้อย
เออพอได้โทษ
พี่มาเบิ่งของพ่อพี่
สิได้มาเบิ่งแล้วแล้วบ่ตั้ม
เดี๋ยววางไว้ก่อน ตัวพี่น้องเบ
หมานบ่อ๋อ โอ้โอ้หมานหมาน แม่น พี่เด้
เต็มของพอได้
ของพ่อมึงไอ้เด้พุ่นนะเต็มของเลยพ่อ เด้
มาอยู่บ่พี่น้อง
เด้ มึงดูสู้ตัวใหญ่เนาะเอาตัวใหญ่มาโซ่เนาะบ่ตั้ม
บ่ได้บ่ได้
โอ้ ติดกล้องแล้วได้เนี่ย
โอ้
พุ่นนะเขย่าขนาดเลยเพิ่น
นี่เด้ตัวใหญ่ เห็นปะ
เด้โอ้ตัวใหญ่เนี่ยได้ตัวใหญ่ได้บ่ต้อมเพิ่น
มื้อนี้ได้เต็มของเลยมื้อนี้
เห็นปะพี่น้องตัวใหญ่
โดดเส้นห้ามได้อีพ่อเอ้ยบ่ได้กินย้อนเด้
เออบ่ได้กินย้อนนะเจ้า เบิ่งหน้าตาคนหากินพี่น้องเอ้ย
พี่ใหญ่อยู่บ่ ได้ตัวใหญ่อยู่นะพี่น้อง
<laughs>
โอ้ย